สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้เราจะมาทำผัดมะละกอกันนะฮะหรือว่าจะเรียกอีกอย่างว่ามะละกอผัดไข่ก็ได้นะ เมนูนี้นี่ก็จะค่อนข้างจะฉีกนะฮะการฉีกรูปแบบการใช้มะละกอไปจากเดิมที่เราจะมาทำเป็นพวกสลัดนะก็คือส้มตำนั่นเอง หรือว่าจะไปทำพวกแกงส้มนะที่มีมานานแล้ว แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเป็นมะละกอผัดไข่นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินแม้แต่ตัวผมเองก็ตามนะ ผมก็เพิ่งจะมาได้ยินเมื่อไม่นานนี่เอง แล้วพอได้กินดูเนี่ยก็อร่อยดีนะ แถมถ้าเกิดไม่ใส่เนื้อสัตว์เนี่ยก็ยังเป็นเมนูมังสวิรัติที่มีประโยชน์อีกเมนูหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ถ้างั้นพร้อมหรือยังครับ เราไปดูส่วนผสมกันเลยครับมะละกอผัดไข่นะครับ ก็จะมีนี่เลยมะละกอเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับ หรือว่าจะให้มันติดส้มๆข้างในนิดนึงก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่ความชอบนะครับ มาทางด้านนี้ก็จะเป็นกระเทียมไทยครับ สับเลยตำก็ได้นะ กุ้งฝอย เอ้ยไม่ใช่กุ้งเขาเรียกว่าอะไรดี กุ้งแห้งนะครับ คือกุ้งแห้งเลยนะ เหมือนที่เราทำส้มตำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะครับ ไข่ผมจะใช้2ฟองเลยนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นต้นหอมครับ นอกจากนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเติมอย่างอื่นได้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ ครับเราก็จะมาเริ่มกันก่อนเลยนะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดกลัวพวกยางมะละกอนะ ผมจะมีวิธีก็คือนี่นะครับ ตัดจุกมันออกนะ วางมันแนวตั้งอย่างเงี้ยสักที่หนึ่งเอียงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวกยางมันเนี่ยก็จะไหลออกไปตรงนี้นะฮะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งประมาณ5นาที10นาทีนะ ยางมันก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ทีนี้ที่เหลือเนี่ยเราก็จะมาทำปอกเปลือกมันก่อนแล้วกันนะ ผมก็จะปลอกเปลือกออกไปเลย <coughs> ถ้าเกิดบางที่เนี่ย อย่างเวลา ทำส้มตำนะครับ เราอาจจะเตรียม นะ น้ำแข็งนะครับ แล้วก็น้ำนะฮะ เป็นคือน้ำเย็นเนี่ยแหละ แล้วก็ เวลาเราทำส้มตำเงี้ย เราก็ ขูดแล้วก็ลงไปน้ำเย็นอะไรก็ได้ มันก็จะกรอบดีนะ แต่ว่าเนี่ยเราจะไปผัดที่จริงผมคิดว่าไม่ต้องก็ได้ เพราะว่า ถ้ามันกรอบอยู่ แต่ว่าเอาไปผัดยังไงมันก็ต้องเฉาลงไปอยู่ดีนะครับ ทีนี้นะ เราก็จะมาทำให้เป็นเส้นๆ เหมือนส้มตำเลย แต่ว่าจะให้มันเส้นใหญ่กว่าส้มตำนิดหนึ่งนะครับ อาจจะเฉาะก็ได้ นะครับ อาจจะเฉาะแล้วก็ฝานออกเหมือนส้มตำก็ได้ หรือว่าจะใช้เครื่องขูดก็ได้นะครับ เครื่องขูดเป็นเส้นๆ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็เราก็จะขูดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้จำนวนหนึ่ง เอาที่จำนวนที่ประมาณพอที่ทางบ้านทานอิ่มแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ มะละกอผัดไข่นะครับง่ายมากๆเลยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะ ฮะเริ่มจากกระทะร้อนๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวรอเรือไม่ชัดนะฮะ นะครับเราก็ตามไปด้วยกุ้งแห้งเลยนะครับ เอาลงไปทอดเอาลงไปผัดให้มันกรอบสักนิดนึงนะครับ มันก็จะหอมฉุยขึ้นมาเลย น้ำมันตอนนี้มันก็จะได้กลิ่นกุ้งแล้วนะครับแล้วก็กุ้งแห้งเนี่ยก็จะกรอบขึ้นด้วย นะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ครึ่งหนึ่งโรยหน้าแล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยผัดไปเลยนะครับมันก็จะอร่อย อาจจะเปลี่ยน ไม่จำเป็นจะต้องใช้กุ้งแห้งก็ได้นะจะใช้เป็นไส้กรอกก็ได้หมูไก่ปูกุ้งได้หมดนะครับแต่ว่า ผัดมะละกอมันค่อนข้างจะจืดใช่ไหม แล้วก็ มันก็คงผัดออกมาใสๆนะฮะกับไข่อีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรมากอย่างมากก็อาจจะมีแค่กระเทียม นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะกระตุ้นความอยากของมนุษย์นี่แหละ โดยการให้มันมีกลิ่นคาวนิดๆนะฮะกลิ่นกุ้งแห้งนะครับ เวลาโดนความร้อนเข้ามาด้วยแล้วก็ texture นะฮะก็คือเหมือนกับ รสสัมผัสมันก็จะมีความกรอบเข้ามาเพิ่มด้วยทำให้มัน แบบว่า มันใช่เลยนะฮะแบบว่ามันโดนอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูหรืออย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะแบบ เป็นเนื้อนุ่มๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกุ้งแห้งเนี่ยก็อาจจะกรอบๆขึ้นมาอีกหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรืออาจจะใช้ทั้ง 2-3 อย่างเลยก็ได้อาจจะใส่ไส้กรอกไปด้วย อาจจะใส่หมูไปด้วยแล้วก็กุ้งแห้งไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้กุ้งแห้งของเราเริ่ม เปลี่ยนสีนะฮะสังเกตว่ามันจะเปลี่ยนสี แล้วก็มันจะยังไม่กรอบตอนนี้หรอกเราพักไว้สักแป๊บนึงเนี่ยมันจะกรอบอีกนะครับไม่ต้องห่วง พอถึงตอนนี้เนี่ยเราอย่าให้สีมันมากไปกว่านี้เลยเราพักมันขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าของทอดทุกอย่างนะฮะมันจะขึ้นมาสุกต่อข้างบนอีก อันนี้ก็จัดเป็นของทอดอย่างหนึ่งนะฮะถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนผัดก็ตาม แต่อะไรก็ตามที่มันใช้น้ำมันเยอะๆอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น กึ่งผัดกึ่งทอดเนาะเพราะฉะนั้นนี่เราจะต้องระวังนะครับไม่งั้นมันจะไหม้นะจ๊ะ ทีนี้เราก็ลงไปน้ำมันเราก็ลงน้ำมันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ลิ้นพันกันเหลือเกินนะครับ <coughs> น้ำมันร้อนเหมือนเดิมแล้ว ลงไข่ไปก่อนฟองหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นสูตรแบบว่าที่ผมชอบนะส่วนตัวคือผมจะใส่ไข่2ฟอง นะคือผมชอบกินไข่มากเลยแล้วก็ ใส่2ฟองคนละรอบนะรอบแรกเนี่ย ตีไปก่อนนะครับตามสูตรผมเลยเวลาผมผัดทุกอย่างผมจะชอบใส่ไข่ลงไปก่อน แล้วก็อีกฟองหนึ่งเนี่ยใส่ไปทีหลังนะครับ ป๊าบไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับ ให้ไข่มันสุกประมาณสัก 80% 90% ก็พอเนาะก็จะ หยีๆแบบนี้ไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับ เห็นไหมตอนนี้กุ้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเพิ่งเอาออกมาจากกระทะแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้แหละ เราจะใส่กระเทียมลงไปนะครับ <coughs> นอกจากจะหอมกุ้งแห้งแล้วเนี่ย ยังจะมาหอมกระเทียมอีกนะครับก็จะช่วยทำให้ ผัดผักของเราเนี่ยหรือว่าผัดมะละกอเราเนี่ยหอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น <coughs> พอกระเทียมเริ่มหอมนะครับเพิ่มน้ำมันอีกสักนิดนึงนะจ๊ะ ตามไปด้วยเจ้านี่เลยนะครับก็คือมะละกอของเรา ไฟเราอาจจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นผมเทลงไปแล้วผมจะรอแป๊บหนึ่ง เพราะถ้าเกิดคนเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนมันถูกแชร์ออกไปนะแล้วมันก็จะยังไม่ระอุเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเทลงไปเงี้ยมันก็จะถูก พรึบลงไปปุ๊บแล้วก็ปิดนิดนึงความร้อนก็จะโดนด้านเดียวแล้วก็ร้อนนะครับแล้วระหว่างนี้เนี่ยเราก็ผัดไปเรื่อยๆครับ พอร้อนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ผัดนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่ครับ ครับตอนนี้ก็หอมแล้วทุกอย่างร้อนจัดนะครับ ผมจะใส่ซีอิ๊วขาวครับ ถ้าชอบรสชาติของพวกซอสปรุงรส นะฮะใส่ไปด้วยก็ได้ ถ้าเกิดเบื่อเบื่อซีอิ๊วใส่น้ำปลาได้ครับหรือจะใส่โชยุก็ได้จะใส่ซอสอย่างอื่นก็ได้นะฮะ ที่ให้รสเค็มนะครับตามไปด้วยน้ำมันหอยนะฮะ น้ำมันหอยเนี่ยจะให้รสค่อนข้างเค็มกลมกล่อมแล้วก็ มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นซอสมีความหนืดนะฮะ มีน้ำมีเนื้อ นี่ผมก็จะผัดนะฮะ สีค่อนข้างเข้มนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ชอบรสจัดนี่ก็อาจจะซอสน้อยหน่อยมะละกอเยอะหน่อยก็ได้เหมือนกันนะครับ ระหว่างนี้เนี่ย ผมก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ อีกฟองหนึ่ง แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับเอาให้มันพอสุกนะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ พอลงไข่ไปอีกรอบนึงแล้วนะครับ ผมก็จะคนเลยครับ คือการใส่ไข่รอบแรกกับรอบหลังเนี่ยมันจะต่างกันนิดนึงนะก็คือว่า ไข่รอบสองมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือมันจะค่อนข้างที่จะเข้าไปคลุกเข้าด้วยกันมันจะไม่เป็นเส้นนะครับคืออย่างเงี้ยมันก็จะได้ความแบบว่าหนึบๆเยิ้มๆนิดนึงนะครับส่วนถ้าเกิดเป็น ใส่ไข่ก่อนแล้วมาผัดทีหลังเนี่ยมันก็จะไม่มาคลุกรวมกันเท่าแบบนี้แต่ผมเป็นคนชอบกินไข่อยู่แล้วผมก็จะใส่สองฟองเลยแล้วก็ใส่2รอบอย่างนี้นะครับ ตามไปติดๆด้วยกุ้งแห้งนะครับกุ้งแห้งที่เราทอดเอาไว้เมื่อกี้นะฮะ ถ้าเป็นคนชอบทานขลุกขลิกนิดนึงนะใส่ลงไปเลยครับน้ำ อาจจะชิมนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับ แล้วก็ จบด้วยไข่ก่อนแล้วกันมานะฮะลงไปแล้วก็คลุกนิดเดียว แค่พอเข้ากันสังเกตว่าสีนะครับของไข่เนี่ย มันจะยังขาวอยู่เห็นไหมแล้วพอผัดเข้าด้วยกันมันจะมีความแตกต่างของสีนะครับ แล้วก็ สุดท้ายครับต้นหอมท่อนนั่นเอง ทั้งบ้านนะถ้าเกิดรู้สึกว่ามันน้อยไป อาจจะใส่แครอทเพิ่มก็ได้นะครับอาจจะใส่กุนเชียงไปก็ได้ อาจจะใส่ ผัก อย่างถั่วลันเตาถั่วหวานอะไรเพิ่มไปอีกก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพริกชี้ฟ้าซอยนะฮะใส่ลงไปเพิ่มความเผ็ดก็ได้เหมือนกันนะฮะก็ค่อนข้างหลากหลายและเป็นอิสระนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับชิมเอารสที่แน่ใจอีกทีหนึ่งถ้าเกิดเค็มไปก็อาจจะใส่น้ำไปนิดนึงหรือใส่มะละกอเข้าไปเพิ่มแล้วคนให้ดีๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันจืดไปใช่ไหมก็ปรุงเพิ่มเท่านั้นเองครับสำหรับคนที่ติดหวานนิดนึงเนี่ย อาจจะเติมน้ำตาลลงไป นะฮะ ลงไปตัดนิดนึง ก็ได้เหมือนกันนะครับ เท่านี้เองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูการจัดจานกันครับ ครับผมลองกินดูแล้วอร่อยดีนะท่านผู้ชม ผมว่าถ้าเกิดใส่แหนมใส่อะไรไปเงี้ยก็อร่อยดีเหมือนกันนะ มันเหมือนกับยังไงดีอะ เหมือนผัดผักเนาะแล้วก็ เหมือนผัดแตงกวาเหมือนแตงกวาฝอยๆผัดนะครับแล้วก็ มีรสชาติ เค็มกลมกล่อมเนาะของน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวไข่เข้ามาแล้วก็จะมีหนึบๆของไอ้เจ้ากุ้งแห้ง นะฮะที่เราทอดไปแล้วแล้วก็พอมาโดนน้ำนะครับมันก็จะหนึบๆกรึบๆดี นะแล้วเดี๋ยวเราจะมีนี่อีก กุ้งแห้งฝอยโรยหน้าลงไปนะครับ รับรองว่า อร่อยแน่นอนนะถ้าทำรสจัดนะกินกับข้าวต้มผมว่าก็โอเคเลยถ้ารสไม่จัดเท่าไหร่เนี่ย กินเปล่าๆนะหรือกินกับข้าวสวยเนี่ยผมว่าก็ได้เหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นอัน พอและเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมตามไปด้วยกุ้งแห้งทอดนะครับที่ผม เผื่อเอาไว้แต่งจานเมื่อกี้ ต้นหอมสักนิดนึงนะครับ ที่เราใส่เป็นท่อนไปแล้วเราก็มาโรย ฝอยๆนะถ้าเกิดมีพริกหรือว่าอะไรแดงๆเนี่ยก็จัดไปเลยวางไปนิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับลองดูนะจ๊ะอร่อยดีเหมือนกัน สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะ foodtravel.tv ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ